ไบร์ท วชิรวิชญ์ ยอด follow ไอ จี ทะลุ แปด ล้าน ฉลองติดเทรนด์ทั่วโลก ฮอตทุกนาทีจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ล่าสุดนะคะ ยอด follow ใน อินสตาแกรม ทะลุ แปด ล้าน แฟนๆ ฉลองด้วยการติดแฮชแท็กจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในเมืองไทย และติดเทรนด์ทั่วโลกอีกด้วย ขอลุกขึ้นปรบมือให้รัวๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มฮอตไบร์ท วชิรวิชญ์ที่มียอดผู้ติดตาม อินสตาแกรม ล่าสุด แปด ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าสมกับคำว่าหนุ่มฮอตแห่งปีจริงๆ แถมยังมีคนรักมากขึ้นทุกวันนะคะ ด้วยผลงานคุณภาพและความน่ารักของหนุ่มไบร์ทที่แจกจ่ายให้กับแฟนๆได้ฟินตามอยู่เสมอ เรียกว่าเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็นนะคะทำให้แฮชแท็กแปดล้านของไบร์ทเนี่ยติดเทรนด์อันดับหนึ่งแบบชิลๆกันเลยทีเดียว ส่วนแฟนๆที่รอชมผลงานของหนุ่มไบรท์นะคะ ก็อดใจรอกันสักนิดนึง รับรองว่าได้ยิ้มอิ่มสุขกันแน่นอนค่ะ ส่วนทางด้านคุณแม่นะคะ ก็กลัวว่าแฟนๆจะคิดถึงหนุ่มไบรท์กัน ล่าสุดนะคะ ก็ได้มีคลิปต่อยมวยสุดชิลริมระเบียง เห็นวิวสวยๆกลางใจเมือง แฟนๆแห่ชมความหล่อทะลุนวม โมเมนต์นี้เห็นแล้วอยากจะกรี๊ดไปถึงดาวอังคารเลยเลยจ้า เรียกว่าทำเอาแฟนๆใจละลายกันเป็นแถวเลยนะคะ เมื่อคุณแม่ที่น่ารักของหนุ่มฮอตไบร์ท วชิรวิชญ์เผยคลิปที่ลูกชายคนเก่ง ยืนต่อยมวยชิลๆอยู่ริมระเบียง ท่ามกลางบรรยากาศใจเมืองที่โรแมนติกมากๆเลย งานนี้นะคะ เราเห็นหนุ่มไบรท์ปล่อยพลัง และอวดลีลาต่อยมวยอย่างตั้งใจ ถือเป็นการออกกำลังกายเรียกเหงื่อได้ไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังแอบฟินเบาๆที่เห็นกล้ามแขนของหนุ่มไบร์ทเริ่มมีมากขึ้นทุกวัน ดีต่อใจจริงๆ
เออนะ มา เฮ้ยเอาเร็วเร็วเร็ว เราเด็กเราก็โดนมาดิเออ เออ มา เออ ยังยังเนี่ยโอเคมึงยัง เอาเลยนะ เฮ้ยเอาเร็วเร็วเลย เราเด็กเราก็โดนมาดิเออ เออ มา
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ